สวัสดีครับผม เอฟ ซี บ่าวบ๊อบบี้สุปูสุคน มื้อนี้บ่าวบ๊อบบี้กะได้เปิดร้านตำใหม่พี่น้อง อืม เอฟ ซี ไผผ่านไปผ่านมาก็ ลองมาอุดหนุนมาชิมเบิ่งเด้อพี่น้อง เมนูทางร้านเฮาก็มีหลากหลายพี่น้อง อืม ร้านน้อยๆแต่ว่าเฮ็ดหลากหลายแนว อืมมีตำทุกอย่างตำ เล็บมือนางตำ เหลาร่วมก็มีพี่น้องหลายอย่างพี่น้องมาเบิ่งอืมเมนูทางร้านเฮาเป็นน้ำปั่น ขนมปังปิ้ง น้ำแข็งใส อืมมีส่งฟรีพร้อมด้วยพี่น้องนั่งถ่ากินอยู่เฮียนเลยบ่ต้องมาซื้อให้ยากเพียงแต่ทักมาแล้วก็ ส่งเลยพี่น้องสั่งได้ส่งทันที ทางร้านเฮาก็สิมีบักพร้าวสดปั่นพร้อมด้วยพี่น้อง เข้ามาพี่ เมนู หลากหลาย โอ้ หลากหลาย มาฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นทอดนี่ ขนมจีน เป็นเครื่องตำข้างนี้ มีหอยมีทุกอย่างพี่น้อง รับประกันความนัวของปลาแดกพี่น้อง สั่งได้เด้อพี่น้อง สั่งได้ทุกอย่างส่งทุกอย่าง ส่งฟรีครับ บ่ต้องมาซื้อให้ยาก คือจัดส่งเลยนั่งรอกินนี่คือกำลังเตรียมของเช้านี้อืม นี่ทุกอย่าง หอยเชอรี่พี่น้อง ครบวงจร นี่คือน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นพี่น้อง พร้อมส่งทุกเมนูครับ เอฟ ซี บ่าวบ๊อบบี้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ลองมาชิม ฝีมือเบิ่งอืม บ่แซ่บก็ว่าติชมกันไปอืม ก็ติดใจก็สั่งตัวอืม บ่เป็นหยังพี่น้องคนเฮา แล้วต่อผู้มักเนาะรสชาติ ของแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักผู้บริโภค ผู้ใดมักแบบใดก็สั่งได้ ลองชิมเบิ่งก็บ่เสียหายพี่น้อง นี่ล่ะคือเมนูทางร้านร้านเล็กๆร้านบ่ใหญ่พี่น้อง อืมก็เฮ็ดส่ำกำลังเจ้าของล่ะบ่เฮ็ดเกินกำลัง บ่เฮ็ดเกินทุนทุนเฮาน้อยเฮาก็เฮ็ดส่ำนี้ล่ะ อืม เฮ็ดไปพี่น้องใครก็อยู่ซื่อๆ อืมสิมาใส่เงินบาทเก่ามันก็บ่คือเนาะพี่น้อง อืมคนเฮาก็ต้องสู้ไปในรูปแบบของไผของมัน ต่างคนต่างสู้อืมเพื่อความอยู่รอดของแต่ละคนเนาะ เออแต่เป็นคนก็ต้องสู้ บ่ว่าจนหรือมีเฮาก็เฮ็ดงานก็สู้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเออบ่มีผู้ใดไปใช้เงินบาทเก่าดอกพี่น้อง เพราะว่าเงินมันใช้ง่ายใช้บกวาบวาบหมดคราวเดียวเออ ก็ฝากร้านนี้เด้อพี่น้องเด้ออืม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนอืมซอย กดไลค์ซอย กดติดตามซอยกดแชร์ให้บ่าวบ๊อบบี้นี่เด้อพี่น้องเด้อแชร์ออกไปอืม ให้คนได้เห็นทางไกลทางไกลแวะมาก็ไกลมาอุดหนุนกันได้อืม มาชมฝีมือกันครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ